ลองดูด้วยกันอันนี้ ตัวใหญ่ขนาดไหนนะฮะ มีไหมนะเฮ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นปากไหมฮะ อ้าวอ้าวโอเคโอเคสวัสดี FC ในช่วงบรรยากาศยามเย็นผมพามายามจันทร์ด้วยกันนะครับผมก็ ไปลงเบ็ดมานะเหยื่อท่าลิ้นหมาแล้วก็กลับแวะมาดูจันนะก็แวะมาไล่พายไล่มาเลยนะผมมีลั่นอยู่ทางนู้นอยู่สองหลังโอ้ปลาช่อน <laughs> อย่างแรงเลยผมก็แล้วเดี๋ยวเราดูนี้ตรงนี้ก็มีลั่นอยู่หลังนะฮะแล้วเดี๋ยวดูรอบปลาหลังกันด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะผมไปดูเลย รอบปลาหลังหลังนี้ผมเนี่ย น้ำไม่ค่อยขึ้นนะผมแต่ฝนตกมาแล้วรอน้ำขึ้นนะ หลังนี้ยังเงียบอยู่ จะมีจันทร์นู้นนะเดี๋ยวดูกันนะว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า หลังนี้ยังไม่ลั่นนะผม หลังนู้นลั่นนะนะฮะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูด้วยกันเลย ตัวอะไรนะ น้ำเริ่มขึ้นครับผม เอ้ยไม่ใช่ฝนเริ่มตกน้ำเริ่มขึ้นเริ่มมีตัวนะ เป็นยังไงครับผม พื้นที่อย่างเงี้ยฮะดีเลยผมเนี่ยป่าชอบมาเลาะนะผมถ้าเลือกดักให้เลือกดักอย่างนี้นะรกๆอย่างนี้แหละ ดูกันหน่อย เฮ้ย นั่นท่านผู้ชมหัวเห็นหัวแล้ว เดี๋ยวเอาลองดูด้วยกันอันนี้ ตัวใหญ่ขนาดไหนนะฮะ นี่ผมโอ้ เข้าเมื่อวานนี้ไม่ได้มาดูผมเนี่ยโอ้โห หัวถลอกปอกเปิกเลย <laughs> เอา โอเคนี่ฮะหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขอดักแล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อโอเคฮะ ดูนี้กันอีกหลังเนี่ย รอบป่าลังด้วย ตรงนี้ลั่นอยู่นะผมพายผ่านผมเห็นอยู่นะ ลุ้นด้วยกันนะ เป็นตัวอะไรผม <laughs> ฝนตกครับผมเนี่ยถ้าฝนตกประมาณสักหน่อยเนี่ยปลาเริ่มบ้าน้ำนะ ปลาเริ่มออกล่าเริ่มหาที่วางไข่นะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย อย่างเงี้ย เอาหลังเนี่ย มันต้องลั่นอย่างนี้ นะ โอ้ เปิดเยอะไปหน่อยนะ ชมดูเห็นไหม ตัวอะไรมีไหม กระสงอ่ะ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เห็นไหมฮะ ไม่ ไหนใหญ่ขนาดไหนอ้าวสวย ฮะออกมาเห็นไหม แต้มสองแต้มสองครับผม อยู่ในเรือไปไหนไม่ได้แล้ว นี่แล้วผมวิธีดักจันนะฮะ เนี่ยดักที่เดิมนะผมนี่เลย เนี่ย เอาอย่างนี้นะผมเอาฝาขึ้นมาอย่างนี้นะ เห็นไหม เอาอันนี้ขึ้นนะครับผม วางคำนี้แล้วก็เอาสลักตัวนี้นะผมมาขัดตัวนี้เนี่ย ขัดแล้วดึงตัวนี้ขึ้นมาล็อกไว้อย่างนี้ครับผมแค่นี้ฮะเรียบร้อยปลาเข้าไปชนเชือกปุ๊บเขาจะฝาเขาจะวิ่งปิดลงไปเลยนะผมอ่ะไป ดูเดี๋ยวดูรอบปลาลังนี่อีกทีเดี๋ยว รอบปลาลังลองดูที่ปลาเข้าไหม อันนี้ เป็นยังไง เงียบเลย น้ำไม่ขุ่นเลยท่านผู้ชม ไม่มีตัวมีแต่หอยตัวเดียว <laughs> เอาดักไว้อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวปลามันเลาะมาผมเนี่ยมันเป็นช่องเนี่ยฮะมันเป็นช่องเข้ามาเนี่ยปลาเขาจะเข้ามาเนี่ยครับผมเนี่ย พอช่วงที่ว่าเข้ามาหากินหรือหาอะไรนะผมเนี่ยเขาจะมาเข้าเลยผมอ่ะไปดูต่อ แล้วดูตรงนี้กันบ้าง ตรงนี้ผมเห็นลั่นอยู่หนึ่งหลังนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยจุดนี้ผมจุดนู้นไม่ลั่นนะฮะ จุดทางนู้นไม่ลั่นจุดนี้ลั่นอยู่ เนี่ยมันจะเป็นช่องน้ำเข้าไปเงี้ยผมโอ้ ปลาแล้วเรามาเลาะหา ที่หากินผมเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เป็นไม้ๆเงี้ยผม เลือกพื้นที่ให้มันมีไม้เยอะๆนะยิ่งดีเลย ผู้น้ำขึ้นนี่หว่าเนี่ย น้ำขึ้นมาหน่อยนึง เอา ไง ไม้ติดไม้ หลังนี้ลั่นอยู่นะ <laughs> รอบผมไม่ได้ดักเลย <laughs> เอาวางไว้ข้างบนเฉยๆเลย เนี่ยได้ดูนะน้ำมันขึ้นนะผมเนี่ยมันเลยมีตัวมาเลาะแล้วนะ จริงๆแล้วรอบอยู่บนแห้งเลยผมเนี่ยน้ำขึ้นไปบ้านเลย อ่ะดูนะ มีไหมนะเฮ้ยนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นปากไหมฮะ อ้าวโอเคมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ้าวต้องมีแต้มแบบนี้ นะเอา ปลานี่ตามขึ้นมาทำไมเนี่ย แหมตัวใหญ่ๆแจ๋วเลยนี่ฮะเป็นไงครับผม สวยไหมใหญ่ใหญ่ไหม เอาสวยไม่โดดลงอันนี้ซะล่ะ โอ้น่าแจ๋ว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  ดักเรียบร้อยนะเนี่ย เอามาสรุปผลงานด้วยกันวันนี้ครับผมเนี่ยผมปลาช่อนนะผมเนี่ย นี่เลยโอ้ตัวนู้นไม่ค่อยอ้วนผมเนี่ยปลากำลังจะวางไข่ผมตัวนี้อ้วนหน่อยผมปลากระสงหนึ่งตัวนะฮะก็สรุปแล้ววันนี้ก็ได้3ตัวนะฮะ <laughs> ก็ถ้าใครสนใจจันแล้วก็รอบดักปลาล้างผมก็ติดต่อทางมาทางแชทเพจ inbox ช่างสายล่าได้เลยนะครับผม ก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม